สวัสดีครับ เราจะมาดู รถตัดหญ้านั่งขับนะครับ อาการเร่งแล้วผ่อนไม่ได้ เราจะมาดูตัวปรับนะครับ มีไม่มากหรอกครับ จุดสองจุดเองครับ ตัวแรก ตั้งที่กาวนาครับ ปรับ อยู่ข้างล่างนะครับผม จุดนี้ครับ ที่เป็น ตัวดึงคันเร่งนะครับ ตัวนี้คือกาวนา ตั้งให้ได้แล้วก็ รถจะผ่อนได้นะครับ ที่ว่าอาการเร่งแล้วผ่อนไม่ได้ ต่อไปตัวที่สอง ตัวที่สองอยู่ในคาบูครับ คาบูตัวนี้คือ ลูกที่ติดเครื่องครับ ตัวนี้เอามาสาธิตนะครับ ตัวนี้นะครับผม มันจะเป็น มันจะมีเหล็กครับผม ตัวนี้มันจะงออยู่ตรงนี้ ส่วนมากตัวนี้จะงอนะครับ ตัวนี้จะงอเข้าไปทำให้เครื่องเร่งอย่างเดียวผ่อนไม่ได้ ตัวนี้เราต้องงัดออกมานะครับ ดูครับมันเอียงครับผม อันนี้ตรงคาบูนะครับ คาบูอยู่ในเครื่องครับ ตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ที่บอกว่าเร่งแล้วผ่อนไม่ได้ของรถตัดหญ้านั่งขับนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <coughs> คือเครื่องยนต์สะดุดนะครับ ให้มาตั้งคอยไฟนะครับเนี่ย ที่ต่อกับหัวนกกระจอกนะครับ อยู่ทั้งข้างในเครื่องนะครับ อยู่ข้างในเนี่ยนะครับผม ให้ตั้งเอาสักกระดาษแข็ง สักหนึ่งใบเอาไปลอง ตรงจานไฟกับคอยจุดระเบิดนะครับผมตั้งใหม่นะครับ ครับวิธีแก้ไขรถตัดหญ้านั่งขับ เร่งแล้วผ่อนไม่ได้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ